ก่อนที่เราจะมาได้รับการอบรมในครั้งนี้นะคะ เรื่องการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะคะคุณครูจะมีความเข้าใจว่าในตอนแรกๆเนี้ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราเขียนแผนเนี่ยเราคิดว่าแผนที่เราเขียนครั้งแรกเนี้ยถูกต้อง แต่พอเรามาอบรมในวันนี้ทำให้เราทราบว่า ในการทางเข้าใจของเราเนี้ยเราคิดว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการเขียนแผนมากขึ้น เราเข้าใจว่าจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ย จะต้องทำอย่างไรจึงจะให้เกิดผลกับนักเรียนนำไปใช้ให้เกิดผลกับนักเรียน และนักเรียนได้รับผลประโยชน์มากที่สุด ในแต่ละหัวข้อของการเขียนแผนที่เราได้รับวันนี้ แล้วจากการที่เราได้รับการฝึกในเรื่องของการเขียนแผนทำให้เรามีความกระจ่างมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น และเราจะนำความรู้ที่เราได้รับการอบรมเรื่องของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ มาดำเนินกับนักเรียนแล้วมันจะเกิดประโยชน์กับนักเรียนสูงสุด และสิ่งที่เราได้รับมากขึ้นก็คือการความรู้เกี่ยวกับการเขียนแผนบูรณาการ ซึ่งเรามีความชัดเจนแล้วก็คิดว่าเราทำได้ดีกว่าของเดิม ซึ่งจากเดิมเนี้เราเข้าใจว่าแผนบูรณาการมันคือเป็นลักษณะที่ว่าตามความเข้าใจของเรา พอได้รับความรู้จากอาจารย์เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดให้กับเราวันนี้เรื่องการเขียนแผนบูรณาการนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะทำให้ครูกระจ่างมากขึ้น และสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องอะค่ะ ขอบคุณค่ะ